สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินอาหารทางภาคใต้กันนะครับ วันนี้เราแกงอะไรนะแกงเหลือง
ใช่ แกงเหลืองครับ
แกงเหลืองปลาทูนะครับ อันนี้ก็ทอดขมิ้นนะครับ
ใช่
ผมใช่ไหม
ปลาอะไรนะ
ปลากระพงทอดขมิ้น
ปลากระพงทอดขมิ้น
ไม่เคยกินเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าปกติบ้านเราไม่ค่อยมีอาหารทางใต้เนาะ
แต่แกงส้มบ้านเราก็ไม่ได้เหลืองงี้นะ
นี่เขาใส่ขมิ้นไง
มันจะสีจืดๆเครื่องเทศหนักเนาะ
ทางใต้เขาจะใส่ขมิ้นไม่ใช่เหรอ สีเหลืองอ่ะใช่ลองชิมกัน แซ่บอยู่เด้อ
เปรี้ยวๆครับ เหมาะเลยหน่อไม้ไทยลำเขา
ไข่ปลาทูนี่แหละเหมาะขนาด <laughs>
หน่อไม้กันเลยผมชอบหน่อไม้
ปลากระพงนี่ปลากระพงชิมปลากระพงก่อน
หน่อไม้ส้มเลย มาคุณผู้ชม
เราเคยแต่กินปลากระพงทอดน้ำปลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ทอดขมิ้นเหรอ
ครับ หน่อไม้อร่อย
อันนี้อร่อย
ปลาทูมีไข่นะ
คนใต้เขากินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียว นะ
คนใต้เขากินข้าวสวย
ข้าวสวยเหรอ
เขาไม่แบบว่า ไม่เหมือนแถบอีสานนะอีสานส่วนมากเขาจะกินกับข้าวเหนียว
เรากินอาหารใต้เราน่าจะใช้ข้าวสวยนะมันเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
<laughs> พี่น้องชาวใต้บอกว่า ทักมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้กินอาหารทางภาคใต้บ้างคั่วกลิ้งหรืออะไรเงี้ย แกงหรือว่าอะไรเงี้ยอาหารใต้อ่ะ
ผมก็อยากลองไปกินอาหารใต้แบบอาหารใต้จริงๆเลยเขาบอกว่าคนใต้เขาทำแบบว่าเครื่องเทศแบบจัดจ้านเลยอะ
นี่คนใต้ อันนี้คนใต้จริงๆเลย
นะนี่ก็แซ่บนะ
ปลาทูมันใหญ่ นนจัดการปลาทูดิ
ขอไข่ก่อนเลย นี่
ไม่ได้กินหน่อไม้เลยปลาทูทับอยู่
ไข่เปรี้ยววะ <laughs> ไข่ปลาทูส้ม เปรี้ยว
น้ำหน่อไม้เลย หัวปลาทู มัน ตาปลาทูอ่ะนนท์ นี่
ลืมไปเลยเอามา
นะ
นี่เนี่ยอร่อยพอๆกับไอ้ ตาปลานิลเลยนะจะบอกให้
ฮะ
มันพอๆกันเลย
พี่จูบไปแล้วไม่ไรเนาะ อ้าว โอ้โหดูคุณผู้ชม
<laughs> อยู่ไปแล้วอ่ะ เหมาะบ่หน่อไม้ เผื่ออร่อยกว่าแกงหน่อไม้อีกนะ จี๊ดจ๊าดดิ
เฮ้ย ว่าไปเด้อเผ็ดเด้อ
เผ็ดอยู่
นี่อะไรนี่ มีไข่ก่อนปลากระพง
ไม่รู้
ปลากระพงมีไข่
มันยังกรอบอยู่ไหมเนี่ยพี่เกม
ไม่ค่อยกรอบมันโดนลม
โนมไปแล้ว
พริกกลางไม่ค่อยมีเลยเนาะปลากระพงอ่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
หอมมากอะหอมเครื่องเทศเขาอ่ะ กระเทียมกับไอ้ กะเพราแล้วก็ใบมะกรูด
โอ้ข้างเดียวก็จะอิ่มแล้วเนี่ยเนื้อมันเยอะมากเลยอ่ะ
ไหนไข่อ่ะ หมดละ
นี่ไง
ฮะ
นี่
นะ
ตัวนี้ก็มีเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ก็มี
มีสองตัวเลยเหรอ
ใช่ ชอบกินอย่างนี้มากเลย
เออ ทำไมตรงกลาง
มันเปรี้ยวน้ำดีอ่ะ
ฝนก็ไม่ตกน่าจะได้กินต้มอึ่งอีกเนาะคุณผู้ชม ฝนไม่ตกตกมืดๆมานะแต่มันไม่ตกเยอะไงคุณผู้ชมครับถ้าตกเยอะนี่ได้กินต้มอึ่งแบบ อร่อยๆเลย
รอให้มันตกหนักๆอ่ะ
<laughs>
มาตาไอ้มาตาเอาสักข้างหนึ่ง
เอาเลย
คุณจะได้รู้ว่ามันแซ่บมากเลยนะ นี่คุณผู้ชม ผมว่าต้องมีใครบ้างแหละชอบกินแปลกๆแบบผมอ่ะ
มันแซ่บจังได้นั่น
มัน
เหรอ
มันพอกับไข่อ่ะ
มันตาปลาดิมันตาปลาขอมันอย่างอื่นดีกว่า
มันไข่อ่ะ <laughs> เจี๊ยบครับ เจี๊ยบสองอย่างเลย
จัดจ้านเนาะ
ขมิ้นทั้งสองเมนูเลยนะ
จัดจ้านเลยเนาะ รสชาติอะ
เห็นตอนแรกคิดว่าปลาราดพริกแล้วนะ
ปลาราดพริกก็อร่อยนะ
ชอบมากเลย
หวาน
ทำไมเขาไม่ทำรสเปรี้ยวอ่ะ
คนไทยชอบหวาน มะขามมัน
ส้ม
ไหนไข่หาไข่ก่อน
แยกชิ้นส่วนไม่ยอมกินเนื้อ
อ้าวไม่เห็นมีไข่อ๋อ
จะเอาไข่อย่างเดียวเลยอะ
คนเดียว เอาคนเดียวเลยครับ ผมชอบกินพุงมันพุงปลาทู มันดิ
เนื้อ ขาว เคยลองทำไหมเนี่ยพี่เกม แกงเหลืองอะ
ไม่เคยกิน
ครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่รสชาติมันคล้ายๆแบบว่าแกงหน่อไม้ส้มอะ แต่อันนี้มันเครื่องแกงมันเผ็ดกว่า ของบ้านเราเขาจะเน้นเปรี้ยวเฉยๆอะ อันนี้แบบเผ็ดเลยอะ
ชอบเปรี้ยว เนื้อแบบเด้งๆเลย หวาน มันก็จะเยอะเหมือนปลาเนื้อปลานิลเลยเนาะ เนี่ยปลากระพงคุณผู้ชม
อันนี้เยอะกว่าอีกมั้งเนี่ย
เนี่ยดูดิ เนี่ย
หน่อไม้ใส่ครับหน่อไม้ มือเหลืองหมดเลย
เหลืองขมิ้น
เขาไม่ใส่สีผสมอาหารเนาะ อันนี้ขมิ้นล้วนๆนะ
อาหารใต้แท้ๆเขาไม่ใส่หรอกเขาต้องใช้ขมิ้นเป็นส่วนใหญ่
งั้นน่ะอยากกิน แกงไข่เป็ดพี่เอ็ม เคยเห็นไหมของใต้อ่ะแกงไข่เป็ดอ่ะ เคยเห็นไหม เขาเอาไข่เป็ดมาทำอ่ะแล้วก็เครื่องแกงแบบเผ็ดๆอ่ะ มันน่ากินมากเลย มันมีลูกตาแม่นี่
มีเนี่ย
นี่ไม่น่ากินเลยดำปิดเลย
เอา
โอ้มันดำปิดเลยเบาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มันดำ
ปลาดำก็ไม่กินอีก หัวปลากระพง ถ้ามันมีเนื้อเนี่ยเดี๋ยวก่อน ทิ้งไม่ได้
เนื้อแก้มมันนะ
อืม
เนื้อตรงแก้ม
กินเนื้อก่อน เอ๊ะอีกเดือนสองเดือนก็ได้กินเห็ดถอบแล้วนี่ ฝนเริ่มตกแล้วเนาะเดือนหน้าเนี่ย
เห็ดถอบอ่ะ
ฝนตกอะเห็ดเริ่มออกแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมไปเก็บเลยนะ
ไปเป็นภาระเปล่าวะ
เฮ้ยโตแล้วอยากเก็บบ้าง
อยากไปเป็นภาระหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น คือผมไปทีไรนะคุณผู้ชมผมเคยได้สักแก่นเลยเคยรอบเดียวเนี่ย หลังบ้านนี่ ขึ้นไปได้แต่แก่นเดียว
ได้สองแก่นกลับบ้านเขาโลก
แก่นเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ไม่แก่นเดียวเหรอ
เก็บได้แค่เม็ดเดียวเพราะว่าเราไม่รู้วิธีหาไง คนอื่นเขาหาเป็นเขาเขี่ยเขี่ยเขี่ยได้เต็มเลยอะ
ครับสภาพนี้อะเนาะมันก็ไม่ได้หรอก
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ไงเก็บไม่เป็น
ตอนนี้ใหญ่หรอ
อันนี้โตแล้วแต่พี่เกมสอนวิธีหาผมก็ทำเป็นละ
ไม่สอนหรอก
บนไหนอาจจะได้หลายก็ไอ้ก็ได้
<laughs>
เขี่ยไปเรื่อยก็เจอ
ดู เฮ้ยเฮ้ยวางไว้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าก็จะกินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เอาเหลือให้
เอาตีนใหม่สิ
ตีนนี่มันดูน่ากินอ่ะ เนื้อมันนวลนะมันนิ่ม
ขโมยเขาอ่ะ
โอ้ก็มีตั้งหลายด้วยล่ะเนี่ย
ก็บอกเอาเองเราจับเองอ่ะ
ไอ้เอาขึ้นมาแล้วอ่ะ
เบี้ยหมด
กินไปทีละชิ้นไงคุณผู้ชม แล้วไข่สดน้ำหมดเลยนะวันนี้นะ
น้ำเอามาหลาย
น้ำ
ถ้วยยังมาหลุมมัน <laughs> น้ำหน่อยมาเลย
จานไงบ่แม่นถ้วยเสาถ้วยเอาถ่านมาใส่ได้หลายกว่านี้
นี่ไง อร่อยอ่ะ
ขนมกินหัวปลา
เขาทอดยังไง ทำไมมันอร่อยอ่ะ เขาทอดจะได้เอา
ผมว่าอยู่ที่ปลาด้วยแหละปลามันสด
ไม่เจอ มันมีรสชาติเนี่ย ของขมิ้นของ ไอ้เครื่องเนี่ย เขาทอดจะได้ปะ
ก็เอาน้ำมันลงให้มันร้อนๆหน่อยหนึ่งอะเอาป่าใส่ ขมิ้นใส่อีกอะ
มันจะน้ำมันก็ไหม้อะได้ตัวเดียว
เหรอ แสดงเขามีเทคนิคเยอะ หมดหน่อไม้หมด
ป๋าประจอบจับหน่อไม้เหรอ
ก็ผมชอบแกงหน่อไม้ด้วยไง
อ๋อ
มักกินหน่อไม้ครับ ยิ่งหน่อไม้ส้มเนี่ย ของชอบเลย โอ้ มะขามบ่ไหวก็
ลองไป
เปรี้ยวเกิน
ลองปะ โอเคครับผม วันนี้ก็อิ่มข้าวมากๆเลยนะครับผม กับข้าวอร่อยมากเลยครับผม สำหรับเมนูทางใต้นะครับ มีคุณผู้ชมขอมาบอกให้เรากินบ้าง เมนูทางใต้บ้าง มานำเสนอบ้างนะครับผม
ใช่
วันนี้ก็จัดแกงเหลืองปลาทูนะครับผม แล้วก็ปลากะพงทอดขมิ้นนะครับผม
อร่อยเหมือนกัน
เนาะ อร่อยเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองอย่างเลยนะครับ อิ่มแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ และพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ